สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการที่นี่ม.อุบลวันนี้พาทุกท่านมาที่หอสมุดกลางสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับผมจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับ นักศึกษานะครับที่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในสังคมทีเดียวนะครับนั่นคือเก็บสร้อยคอทองคำได้และนำส่งคืนเจ้าของนะครับผู้ที่เก็บสร้อยคอทองคำได้นะครับก็คือนายนิกร กุลสุวรรณนะครับซึ่งตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับชั้นปีที่สี่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ ส่วนผู้ที่ทำสร้อยคอทองคำหล่นหายนะครับก็คือนางสาวอนุสราชัยวงศ์นะครับซึ่งตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่คณะบริหารศาสตร์ชั้นปีที่สามนะครับสาขาการเงินและการธนาคารอยู่กับผมตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับน้องทั้งสองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ น้องนิกรนะครับชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อนัทครับ
น้องนัทส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือ ชื่อเล่นน้องอะไรครับ
น้องอ้นค่ะ
น้องอ้นนะครับหรือว่าอนุสราชัยวงศ์นะครับเรียนปีสาม
ค่ะ
นะครับ อยากให้นัทได้พูดถึงหน่อยก็แล้วกันนะครับว่าวันนั้นไปเจอสร้อยคอทองคำอยู่ในลักษณะแบบไหนบ้างครับ
ครับ วันนั้นก็ได้เข้ามาอ่านหนังสือ
ครับ
ที่หอสมุดนะครับ
อืม
ก็คือ วันนั้นก็ได้มองไปเจอ มันหล่นอยู่บนพื้นนะครับ อยู่ข้างโซฟาครับ
อืม ครับ
พอเจอแล้วก็ ตอนแรกก็ตามหาเจ้าของ
อ่า ครับ
ที่เขาคิดว่า ทำหล่นแล้วครับ เพราะว่าเห็นมีคนนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่ครับ
ครับ
เบื้องต้นก็ได้ตามหา ก็ได้เดินออกมาตามหาที่นอกห้องสมุดครับ
แล้วแล้ววินาทีแรกที่เก็บได้ไม่ไม่นึกว่าจะเก็บไว้เป็นของตนเองเหรอครับ
ไม่ครับ
ทำไมครับ
ก็คือ ถ้าถ้าเป็นของเราหาย
อืม
เราก็คงอยากจะได้ของสิ่งนั้นคืนนะครับ
ครับ
ของคนอื่นหายเขาก็คงอยากได้ของสิ่งนั้นคืนเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่าเอาไปคืนเจ้าของดีกว่าครับ
หลังจากนั้นเราเก็บได้ไปตามหาเจ้าของที่นั่งอยู่ในละแวกนั้นเจอไหมครับ
ก็ไม่เจอครับ
ไม่เจอ ทำไงต่อครับ
ครับพอไม่เจอก็ได้ ก็เบื้องต้นก็ปรึกษากับเพื่อนครับ
อืม
ก็คือตอนแรกก็ให้เพื่อนเพื่อนช่วยช่วยหาครับ เพราะว่าเพื่อนก็ก็เห็นอยู่ครับว่ามี มีคนนั่งอยู่ตรงนั้นครับ
ครับ
ก็เลยบอกว่าเอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ที่หอสมุดดีกว่าครับ
อืม ครับ แล้วก็ทิ้งเบอร์ทิ้งอะไรของเราไว้นะครับ
ครับเจ้าหน้าที่เขาก็ได้ขอเบอร์ขออะไรไว้ครับ
ให้กับพี่เขา ครับ แล้วมาฝั่งของน้องอ้นแล้วครับ ทราบข่าวตอนไหนครับ รู้สึกว่าเราทำของหล่นหายตอนไหนครับ
กลับไปที่ห้องแล้วค่ะ
อืม
กลับไปถึงห้องก็รู้ตัวว่าหาย ก็กลับมาหาที่หอสมุดค่ะ
ครับ
ก็มาหาตรงบริเวณที่ตัวเองเคยไปนั่ง ก็มีน้ายามพาเข้ามาหา เพราะว่าหอสมุดปิดแล้วค่ะ
อืม ครับ
ก็หาแล้วก็ไม่เจอ ก็กลับห้องอะค่ะ ก็คิดว่าคงไม่ได้คืนแล้วอะค่ะ มันหายไปแล้ว
ครับ แล้วสร้อยนี้ได้มายังไงครับ
คุณแม่ซื้อให้ค่ะ
ซื้อให้
ค่ะ
น้ำหนักก็คือสองสลึง
ค่ะ
ถ้าคิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะ หมื่น กว่าบาทค่ะ
หมื่นกว่าบาท
ค่ะ
โทรบอกคุณแม่หรือยังครับ
ก็โทรบอกตอนที่มาหาอยู่ที่หอสมุดอะค่ะ
อืม คุณแม่ว่ายังไงบ้าง
ก็บอกว่า เออ ค่อย ๆ หานะ ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร ก็มันหายแล้ว ก็ไม่มีใครอยากให้มันหายอะ
ครับ ปกติอ้นเคยทำของหายที่มีมูลค่ามากกว่านี้ไหม
ไม่ค่ะ <chuckles>
ไม่เคย นี่เป็นครั้งแรกเลย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตกใจ ทำอะไรไม่ถูกในตอนแรกค่ะไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน
อืม
อะไรยังไง มัน มันคิดอะไรไม่ออกเลยอะค่ะ
ครับ
แล้ว
ได้ไปแจ้งความอะไรไหมครับ
ไม่เลยค่ะ
ทำไมครับ
ก็ไม่รู้ว่ามันหายตอนไหน คนที่เขาได้เขาก็คงเอาไปแล้ว ไม่ ไม่เอามาใส่ก็คงจะเอาไปขาย เอาไปทำอะไร
อืม
ประมาณนั้นน่ะค่ะ ก็เลยไม่ ไม่ได้คิดว่าจะไปแจ้งความ
ครับ แล้วเราได้มาสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ของห้องสมุดไหมครับ
ไม่เลยค่ะ
ก็คือเฉพาะวันนั้นให้พี่รปภ.พามาดู
ค่ะ
ก็จบเลย
จบเลยค่ะ
จากนั้นกี่วันครับ ถึงมาทราบข่าวอีกทีว่ามีคนนำของที่หล่นหายมาประกาศหาเจ้าของ
ประมาณ สอง อาทิตย์ได้ค่ะ สองสาม อาทิตย์ได้ค่ะ เพราะว่าเพื่อนเจอป้ายติดประกาศอยู่ อยู่ที่หอสมุดว่ามี
ครับ
มีคนเก็บสร้อยได้ค่ะ
ครับ
ก็ให้ ให้มาติดต่อที่เคาน์เตอร์อะค่ะ ก็เลยมา มาในวันนั้นเลยค่ะ เพื่อน หลังจากที่ ที่ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนน่ะค่ะ
ทันทีที่อ้นได้ทราบข่าวรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่า เออ ก็มีความหวังอะค่ะว่าเออ
อืมอืม
อาจจะใช่ของเรานะ
อืม
ขอให้ใช่ของเราเหอะ อะไร ประมาณเนี้ยค่ะ
มาพูดคุยยังไงกับพี่เจ้าหน้าที่เขา
ก็ ก็มาติดต่ออะค่ะ บอกว่า เออ หนูเห็นประกาศนะคะ
ครับ
ก็ หนูก็ทำทองหายอะค่ะ หนูทำสร้อยหายอะค่ะ พี่ก็เลยบอกว่า เออ ไอ้ ให้หนูแต่ง แต่งกายในวันเกิดเหตุมานะคะ พรุ่งนี้ตอนบ่าย สาม โมง
ครับ
จะให้เจ้าหน้าที่มาชี้ตัวว่า เออ ใช่คน ใช่คนไหม ใช่คนที่มาหาไหม
อืม
หนูก็เลย ใน ในวันถัดมาหนูก็มาตามนัดน่ะค่ะ ก็แต่งชุดแต่งอะไรมา ก็ ก็มีน้าไอ้น้ายามพี่รปภอะค่ะ
ครับ
มาชี้ตัวก็บอกว่าเออคนนี้แหละที่มาหา ก็
ครับ
ถึงถึงค่อยนัดวันเวลา มามาส่งมอบกันอีกทีอะค่ะ
อืม แล้วนัดล่ะครับ หลังจากที่มาฝากพี่เขาไว้ได้มาสอบถามไหมครับว่ามีคนมาติดต่อหรือไม่
ก็ผ่านไปสองอาทิตย์ครับ
อ่า
ก็ได้มาสอบถามครับ
ครับ
ว่ามีเจ้าของมาติดต่อรับหรือยังครับ
ทราบข่าวว่ามีเจ้าของหรือว่าน้องอ้น นัดรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจแทนเจ้าของครับ เพราะว่าเขาได้ของของเขาคืนครับ
อ่า อยากลุ้นไหมครับว่าเป็นใครหรือว่ากำลังเรียนที่ไหนอะไรยังไง หรือ
อ๋อ เปล่าครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ ก็ดีใจแทนนะครับ ที่ได้ของคืนครับ
ครับ แล้วอ้นล่ะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับ พี่พี่นัทนะครับ ก็ก็ได้เก็บสร้อยคอได้แล้วก็ส่งคืนให้
ค่ะ
นะครับ อยากจะฝากอะไร อยากจะบอกอะไรขอบคุณพี่เขา
ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่เขาอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ที่เก็บแล้วเอามาคืนให้นะคะ ก็อยากให้พี่ทำความดีอย่างนี้ต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ แล้วก็นัดละครับ นัดส่งคืนให้น้องหน่อยครับ นัดนี่ครับสร้อยคอทองคำนะครับท่านผู้ชม ห้าสิบสตางค์นะครับ มีอะไรจะพูดกับน้องอ้นหน่อยครับ
ก็คืออยากจะฝากเรื่องเรื่องการการใช้ข้าวของครับ ก็คือเราต้องมีความระมัดระวังในการใช้ครับ เพราะว่าถ้าของมีค่าหล่นหายไปมันก็ ถ้าไม่เจอมันก็เสียดายครับ
อืม
เพราะว่ากว่าจะได้มามันก็หลายตังค์อยู่ครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการของเราก็มีความสุขเหลือเกินนะครับ ที่เห็นคนได้ทำความดีโดยเฉพาะยิ่งนะครับ น้องนัทนะครับ ได้เก็บสร้อยคอทองคำได้ แล้วก็ไม่คิดเลยว่าจะเก็บไว้เป็นของตนเองนะครับนำส่งเจ้าของ และเจ้าของก็ได้ของกลับคืนมาหลังจากที่อาจจะมีความทุกข์ใจอยู่ในหลายๆวันนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณในส่วนของน้องนัทและน้องอ้นนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยในรายการกับเรานะครับรวมไปถึงมอบความสุขให้กับท่านผู้ชมนะครับ ก็คงให้รักษาทรัพย์สินให้ดีก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อ้นก็สุดยอดทีเดียวนี่คือคนดีสีมออุบลขอบคุณน้องทั้งสองครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับรายการที่นี่มอบนวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมเพลินวิชัยวงศ์ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
อยากขอบใจสักครั้งหนึ่ง ถึงคนที่เคยซึ้งใจ สุดท้ายก็จากกันไป และเหลือทิ้งไว้เพียงแค่ความทรงจำ อยากขอบใจที่สอนให้ ฝันและไฟจนชื่นช่ำ และสอนให้เจ็บให้ช้ำ ให้จำบทเรียนที่แพงเหลือหลาย ถ้าหากครั้งนี้ ไม่มีเธอลวงหลอกไว้ ฉันนี้คงงมงายเห็นรักดีเกินไปไม่มีวันจะรู้ ฉันเจ็บครั้งนี้ ฉันมีเธอเป็นดังครู สอนฉันให้เข้าใจ รักเราเป็นเช่นไร ขอบใจจริงๆ ฉันแพ้จนเข้าใจ รักเราเป็นเช่นไร ขอบใจจริงๆ